ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาอีกครั้งกับเกม Roblox ใน map Grow a Garden ทำสวนนะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาอัปเดตสิ่งใหม่และสอนเล่นอีเวนต์ Fall สัปดาห์ที่ 2 กันนะ มีหลายอย่างที่น่าสนใจทั้งของใช้สัตว์เลี้ยงต้นไม้ และของแต่งสวนใหม่นะครับ จะเป็นยังไงเรามาดูกันเลย ก่อนจะไปดูกันต่อนะครับ ผมมีร้านบริการเกม Roblox คุณภาพมาแนะนำ จดทะเบียนบริษัทแล้วเชื่อถือได้ 100%นี่เลย Nemo Shop โดยเฉพาะ map Grow a Garden นะครับ มีสัตว์เลี้ยงเทพๆเนี่ยขายในราคาถูกมากๆ ผลแพงๆก็มีบริการ AFK ก็มีให้ หรือกด game pass map อื่นๆ ก็มีอีกเพียบ สามารถเข้าไปจัดกันได้ในเว็บไซต์ หรือจะเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนในเพจ Facebook ก็ได้ครับ ลิงก์ใต้คลิปเลยจ้า โอเคครับ อย่างแรกนะทุกผู้ชมที่ผมอยากให้ทุกผู้ชมดูก็คือตรงซุ้มกิจกรรมตรงนี้นะครับ จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับต้นไม้เลยนะทุกผู้ชม ซึ่งเราสามารถที่จะดูภารกิจที่เราจะต้องทำได้ที่นี่นะครับ เลือกหัวข้อที่ 2 นะทุกผู้ชม มีอยู่ 3 ภารกิจนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราทำเสร็จ 1 ภารกิจจะได้คะแนน 10 คะแนนนะทุกผู้ชมแล้วจะมีภารกิจใหม่เนี่ยขึ้นมาเรื่อยๆเลย ถ้าสมมุติว่าภารกิจมันยากเกินไปทำไม่ไหวจริงๆนะครับ เราก็สามารถที่จะกด reroll ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ใช้เงินในเกมธรรมดาเลยนะครับผม แต่อันนี้ต้องจำไว้อย่างหนึ่งนะครับ ว่าถ้าเรากดรีนะมันจะรีทั้งหมด 3 ภารกิจเลย โอเค เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะท่านผู้ชม ซึ่งภารกิจแรกเนี่ยมันจะต้องเล่นกับเพื่อนหรือว่าผู้เล่นคนอื่นที่เป็นเซิร์ฟ Public นะครับ เพราะว่าเราจะต้องเอาไอเทมใหม่นะที่มันเป็นคลาดไปวางไว้ตามพื้นท่านผู้ชม เดี๋ยวทำให้ดู นี่ครับท่านผู้ชมคลาดนะ ซึ่งเราจะกดวางตรงไหนก็ได้นะครับเนี่ยเราวางลงไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะทิ้งไว้แบบนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วถ้ามีผู้เล่นอื่นไปโดนปุ๊บเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นมาฟาดหน้าแบบนี้นะเหมือนเป็นการแกล้งกันสนุกๆนะครับผม ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ได้ทำอยู่แล้วนะครับ อันที่2นะครับง่ายมากเลยก็คือการวาง Maple Sprinkler นะครับที่เป็นไอเทมในร้านเกียร์นะอันนี้เป็นของสัปดาห์แรกอยู่แล้วนะครับ เอามันอยู่ในคีย์ลัด ผมก็หาไปเถอะ นี่ครับทุกชมแค่วางลงไปนะ นี่ก็ได้มาแล้วเอฟได้มา 10 คะแนนนะทุกชม เนี่ยเห็นไหมครับทุกชมมันเปลี่ยนแล้วนะ ก็เป็นภารกิจใหม่นะครับ ให้เราเอา Maple Syrup นะไปให้สัตว์เลี้ยงของเรา 1 อันก็จะเสร็จภารกิจนะครับ ส่วนอันนี้นะครับให้หว่านเมล็ด Meyer Lemon นะ แต่ละภารกิจเนี่ยก็ไม่ได้ยากมากนะครับ ปึ๊บเนี่ยวางปุ๊บผมได้เลยภารกิจนะครับ แล้วก็เอาไซรัปให้สัตว์เลี้ยงสักตัวหนึ่งเนาะปึ๊บนี่เสร็จเลยท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ได้มา 20 คะแนนอย่างรวดเร็วนะครับผม โอเค ซึ่งคะแนนนะครับเราสามารถที่จะดูตรงป้ายนี้ได้เลยนะว่ามีกี่คะแนนนะครับ เนี่ยผมมีอยู่ 470 คะแนนนะครับ รางวัลที่ผมจะได้เนี่ยก็คือระดับ DY นะ ซึ่งรางวัลเนี่ยมันจะได้ในอีกประมาณ 7 ชั่วโมง 4 นาทีกว่าๆ เนี่ยท่านผู้ชมเขาจะบอกอีกป้ายหนึ่งด้วยนะครับว่าของรางวัลเนี่ยจะได้ทุกๆ 24 ชั่วโมงนะครับหรือว่า 1 วันนะ ซึ่งของรางวัลเนี่ยเรามาดูกันท่านผู้ชม ถ้าสมมติว่าเรามี 50 คะแนน นะครับของที่เรามีโอกาสจะได้ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับห่วยแตกมากเลย แล้วก็ 100 คะแนนนะครับจะได้ประมาณนี้ 150 อ่ะของเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ 200 อ่ะเริ่มมีไข่โผล่มาแล้ว แล้วก็เป็น seed pack ใหม่นะครับที่เข้ามาในสัปดาห์ที่ 2 เนาะเดี๋ยวถ้าไงรอให้ผมได้ครบทั้ง 6 ต้นเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค อันนี้ 250 คะแนนนะครับ นี่มันก็จะเริ่มได้ของดีขึ้นเรื่อยๆ 350 คะแนน เริ่มมีปุ๋ยทองคำแล้วทุกชม อันนี้ปุ๋ยนะครับ ถ้าสมมติว่าเราเอาไปใส่ในต้นไม้นะ มันก็จะเปลี่ยนต้นไม้ของเราให้เป็นต้นไม้ทองคำเลย นะครับ แต่มันจะไม่ได้อยู่ตลอดนะทุกชม มันจะอยู่ได้แค่ไม่กี่ชั่วโมง แล้วก็อันนี้นะครับเป็น lollipop ใหม่เนาะรูปลูกโอ๊กนะครับทุกชม มันก็จะไปช่วยเพิ่มเลเวล1เลเวลให้กับสัตว์เลี้ยงประเภทฟอล นะครับ อ่ะเนี่ยท่านผู้ชมสูงสุดอยู่ที่ 500 คะแนน นะครับ อันนี้ก็คือของที่เรามีโอกาสได้เนาะมีแต่ของดีๆนะครับ อย่างอันนี้นะครับน่าสนใจที่สุดเลยนั่นก็คือเจ้าปุ๋ย rainbow นะครับจะเปลี่ยนต้นไม้ของเราเนี่ยให้เป็น rainbow นะ แล้วก็อันนี้จะมี seed pack แบบ silver ด้วยนะครับ ถ้าเราเปิดออกมาต้นไม้ที่เราได้เนี่ยมันก็จะเป็นต้นไม้แบบว่าลำต้นมันก็จะเป็นเงินเงินแบบเป็น silver เลยนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะ อันนี้ maple resin ได้มาเป็นเมล็ดเลยสำหรับใครที่ สุ่มในร้านค้าเมล็ดแล้วไม่ได้สักทีนะครับ ก็มีโอกาสได้ตรงนี้เหมือนกัน แล้วก็จะมีอันนี้เป็นบัวรดน้ำแบบโหดสุดๆไปเลยเนี่ยคิดว่าน่าจะรดทีเดียวแล้วพืชโตเลยก็เป็นได้นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็น Lollipop Silver นะครับ คิดว่าน่าจะ เพิ่มเลเวลให้ได้มากกว่า1เลเวลหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ นี่แหละครับทุกชมผมทำอีกแค่ 3 ภารกิจเท่านั้นนะครับ ผมก็จะได้ 500 คะแนน แล้วก็จะมีโอกาสได้ของรางวัลระดับสุดท้ายนะครับ น่าจะเป็นระดับ Prismatic นะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันเขียนว่าเป็นระดับ DY อยู่นะครับทุกชม โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะมาทำให้ครบเลยนะ อีกแค่ 3 ภารกิจเท่านั้นนะครับ เขาบอกว่าให้ผมเก็บฟักทองนะ รดน้ำ10 ครั้งนะครับ โอเค งั้นเราจะปลูกฟักทองก่อน นี่แล้วก็รดน้ำใส่ฟักทองเลยไงเป็นการทำภารกิจแบบว่า รวดเดียวได้หลายภารกิจเลยนะครับทุกผู้ชม เนี่ย รดน้ำแค่นี้ก็คือได้แล้ว1ภารกิจนะ โอเคนี่พอมันเต็ม100แล้วนะครับเก็บได้ปุ๊บเราก็จะได้ภารกิจเลยดู นี่ขึ้นมาแล้ว เหลืออีกภารกิจเดียวเท่านั้นครับทุกผู้ชม ตอนนี้คือ490คะแนนแล้วจ้า ตึงๆเอาล่ะเขาบอกให้ผมป้อนอาหารสัตว์เลี้ยง3ครั้งนะครับโอ้โหง่ายมากเลย ป้อน1 2 3เรียบร้อยครับทุกผู้ชมเสร็จแล้ว ส่วนใหญ่นะครับทุกผู้ชมภารกิจ ที่ซุ้มเนี่ยมันก็จะเป็นภารกิจง่ายๆทั้งนั้นเลย นะครับอ้าว500แล้วแต่ทำไมยังเป็นระดับ DY อยู่อะหรืออาจจะต้องอีกภารกิจหนึ่งครับทุกผู้ชม ไปโอเคได้มา20คะแนนครับทุกผู้ชม มาดูซิมันจะเปลี่ยนรางวัลให้ผมหรือยัง นี่เป็นระดับ Prismatic แล้วครับทุกผู้ชมเอาง่ายๆก็คือมันต้อง510 คะแนนขึ้นไป ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ร้านค้าทั้ง4กันบ้างว่ามีอะไรเพิ่มมาใหม่นะทุกผู้ชม เริ่มที่ร้านเกียร์กันก่อนเลยนะครับอย่างที่ผมได้เคยพูดไปนะมันก็จะมีอันนี้คลาดนะครับผมทุกผู้ชมที่ใช้ในการแกล้งคนแล้วก็ทำภารกิจเนาะมีอันนี้กระดิ่งลูกโอ๊ก นะครับที่จะทำให้สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยวิ่งเล่นรอบๆตัวเราอยู่ชั่วครู่หนึ่งนะซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมลองเลยละกันนะครับทุกผู้ชม มันต้องเป็นสัตว์เลี้ยงประเภทฟอร์ด้วยครับทุกผู้ชมถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงธรรมดาไม่ได้นะ งี้ผมไปสั่นข้างนอกมันจะตามไหม กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เอ้ยมาท่านผู้ชมนี่ โอ้แต่มาแค่เนี้ย เอาง่ายๆคือถ้าข้างนอกอะครับทุกผู้ชมมันจะแบบว่าออกมาไม่ได้นะ โอเคต่อไปนะครับทุกผู้ชมนั่นก็คือเจ้านี่เลยนะครับเป็น lollipop รูปลูกโอ๊กนะใช้ในการเพิ่มเลเวล1เลเวลให้กับสัตว์เลี้ยงประเภทฟอล คล้ายๆกับ lollipop ธรรมดาแหละครับแต่ว่ามันจะใช้ได้แค่สัตว์เลี้ยงใหม่เนาะสัตว์เลี้ยงประเภทฟอลนะครับโอเคแล้วก็อันสุดท้ายนะท่านผู้ชมนั่นก็คือ ซุปเปอร์ที่เป่าใบไม้ครับท่านผู้ชมผมคิดว่ามันน่าจะแรงหรือว่าอาจจะใช้ได้นานกว่าเดิม นี่เอาเด้ ไหนดูซิ โอ้มันแรงท่านผู้ชมหูแรงมาก โอ้ มันแรงกว่าเดิมครับท่านผู้ชมฮะแต่ก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยได้เห็นผลมากมาย ก็ประมาณนี้ครับทุกชมสำหรับของใหม่ในร้านค้าเกียร์นะครับเดี๋ยวเรามาดูร้านค้าสัตว์เลี้ยงกันบ้างนะครับ มีอะไรใหม่นะไข่เหมือนเดิมนะครับทุกชมมีปลามาเพิ่มนะครับ มีนกสีดำมาเพิ่มนะครับ แล้วก็จะเป็นเป็ดเนาะแล้วก็จะเป็นนี่เลย Red Panda นะครับ ระดับ DY นะ เดี๋ยวถ้าไงผมจะมารีวิวให้ดูแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งให้ดูอีกทีนะครับ โอเค มาต่อไปนะครับร้านขายเมล็ด จะมี Fall Seed Pack เข้ามาให้นะครับ อันนี้แหละคือดีนะทุกผู้ชม ซึ่งจากที่ผมลองนะครับรีร้านค้าเรื่อยๆเนี่ย มันจะมีมาขายทุกครั้งที่รีเลยนะครับ ครั้งละ1แพ็คนะทุกผู้ชม ก็คือดีมากๆนะครับ ดูเหมือนว่า จะมีใหม่แค่ใน Seed Pack นะครับ ส่วนเมล็ดอื่นเนี่ยก็เป็นเมล็ดเดิมในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ไม่มีอะไรใหม่นะ โอเค ต่อไปเรามาดูในร้านตกแต่งสวนกันบ้างนะครับ รู้สึกว่าจะมีกล่องใหม่นะทุกผู้ชมก็คือกล่องนี้นะครับ โอเค แล้วก็ อันนี้อันใหม่นะครับผม เป็นเหมือนวงๆอะไรสักอย่างนะทุกผู้ชม แล้วก็อันนี้เป็นกองฟางนะครับ มาใหม่ แล้วก็อันนี้เป็นแบบว่าใบไม้กองๆกันนะทุกผู้ชม โอเคครับทุกผู้ชมคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะ หวังว่าทุกผู้ชมจะ เข้าใจนะครับผมในการทำภารกิจเล่นกิจกรรมใหม่นะ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆครับที่คอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันนะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้